Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ช่วง ก๊วนชวนชิมเราอยู่กันที่ร้านฮะจิบัง ราเมนหรือร้านราเมงหมายเลข 8 นะครับ นี่ เมนูที่อยู่หน้าร้านนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ร้านฮะจิบัง ราเมนสาขาจามจุรีสแควร์นะครับ
แค่นี้ก่อนค่ะ อ่า ขอแอลกอฮอล์
ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาจิบัง ราเมนนะครับ ไปในบรรยากาศของร้านฮะจิบัง ราเมนนะครับ นี่แผนกครัว ครัวน้ำนี่ครัวทำนะครับของฮะจิบัง นี่หน้าร้านจะอยู่นี้ บรรยากาศร้านฮะจิบัง ราเมนนี่บะหมี่มาแล้วนะครับฮะจิบัง นี่รูปลักษณ์ของฮะจิบัง ฮะจิบัง ราเมนต้นตำรับ ซุป นี่แล้วตัวนี้ก็เป็นอันนี้นะอันนี้คืออะไรนะครับ หน้าหลังสุด เอบิโล นี่ ปอเปี๊ยะทอด มันคือปอเปี๊ยะญี่ปุ่นนะครับ
แต่กินอันนี้คิดถึงจานอ่ะ
อร่อยไหม
กินอันนี้คิดถึงจาน
ประวัติของฮะจิบัง ราเมนนะครับ หรือร้านราเมงหมายเลข 8 ที่ก่อกำเนิดขึ้นสาขาแรกในปีคริสต์ศักราช 1967 บนถนนหลวงสาย 8 เมืองคาเงะ จังหวัดฮิชิกาวะ ประเทศญี่ปุ่น ด้วยรสชาติน้ำซุปเข้มข้นและ กลมกล่อมเข้ากับเส้นราเมงเหนียวนุ่ม ทำให้ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบกลายเป็นร้านบะหมี่ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับจนกลายมาเป็นราเมงที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่น ปัจจุบันมีสาขากว่าในญี่ปุ่นกว่า100 กว่าสาขาแล้วนะครับ นี่อันนี้ตัวต้นตำรับ อันนี้รายการนะครับเกี๊ยวซ่า โอ้โหเมนูน่าทานของอาจิบก็มาผสมกันตัวแรกก็เปิดตะเกียบนะครับ แล้วก็ พริกป่น พริกป่นก็ป่นดีๆนะครับนี่พริกป่นเลยพริกป่น1ช้อน2ช้อนเข้าไปนะ3ช้อน
ไม่เผ็ด
พริกปาปิโก้โอ้ปาปริก้า ใช่ไหมครับก็ต้องลองด้วยน้ำส้มสายชู ชูรส น้ำส้มสายชูรส รสเปรี้ยวไงครับ
ชูรสเปรี้ยวอ๋อชูรสเปรี้ยว
ก็ เกี๊ยวซ่าทอดน้ำมันงาพริกเผานะครับเราใส่เข้าไปด้วย ปึ้งแล้วแทนที่มันจะเอื้อมมือมางี้ปิด มันก็เอื้อมมือแหวกมันปิด มันบ้าแล้วเหรอโง่ เมียกลับไปทำอะไรกินกัน ทำอะไรรสชาติที่เมียทำไม่ได้เลยเกี๊ยวซ่า พยายามเข้าปากแล้วครับ อันนี้คืออะไรนะครับ เปิดเมนูหน่อย มีร้านฮะจิบัง ราเมนหมายเลข8ลืมแนะนำช่วงนะครับช่วงนี้ช่วงก๊วนชวนชิมแต่ร้านราเมงนะครับ ฮะจิบัง ราเมง กินอย่างน่าอร่อยมากเลยครับซุปตุ๊บๆเข้าไปเลย เวลาชิมเราต้องชิมอย่างนี้ใช่ไหมครับอร่อยไหมครับ
เขากินราเมงเขาก็เป็นสูตร
มีซุปเลยนะครับ นี่เรามาลองกินตัวนี้นะครับนี่ ครับค่อยๆ อร่อยมากเลยครับ ใจแน่นๆกุ้ง
แตงกวา
อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยครับถูกใจเลย เกลี้ยงหมดเลยนะครับเมนูที่เราสั่งก็มีเกี๊ยวซ่า ราชูเมง อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ฮะเมง
ราเมงเย็น
นี่คือเราจะออกแล้วนะครับ ชำระเงิน 390 บาท นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ